สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมื่อกี้เพิ่งได้รับ สินค้านะคะที่สั่งไปเซตอัปเกรดนะคะจากเมืองไฉไลนะคะ อันนี้ที่พี่พัดสั่งไปเซตอัปเกรดอันนี้จะเป็นเซต B นะคะที่เป็น เซรั่มกับ essence ของ Feels นะคะอ่านะคะก็เพิ่งได้รับเมื่อสักครู่ก็เลยมารีวิวให้ดูนะคะ เปิดกล่องให้ดูเลย อันนี้คือพี่กรีดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาเปิดให้ดูนะคะ ข้างในค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้จะเป็นของขวัญที่บอสให้มานะคะ จะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ที่บอสแถมมาให้เนาะ ส่วนด้านในนะคะ ตัวนี้จะเป็นเซรั่มค่ะ Feels serum นะคะเพื่อนๆ Feels serum นะคะ กล่องน่าใช้มากเลยมาตรฐานสากลจริงๆเลยนะคะ น่าใช้ส่วนตัวนี้ก็เป็น Feels Essence ค่ะเพื่อนๆ คอยดูนะพี่จะสวยให้ดู เออนะคะ รับรองว่า ความสวยนะคะ ความสวย ไม่ต้องรอนะคะ ยิ่งแก่ยิ่งสวยบอกเลย เออ เซตนี้นะคะที่พี่พัดสั่งไปนะคะ มีสองชิ้น อันนี้ตัวนี้เป็น essence นะคะ ใช้กลางคืนกับกลางวันก็ได้นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเซรั่มนะคะ ทาก่อนที่เราจะทา essence เป็นเซรั่มเข้มข้นนะคะ เดี๋ยวจะเปิดกล่องให้ดู อ่า เป็นเซรั่มแบบเข้มข้นนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะเซรั่มนะคะ เซรั่ม สูตรเข้มข้นนะคะเพื่อนๆ เออ เห็นไหมคะ เซรั่มสูตรเข้มข้น by Feels ค่ะเพื่อนๆค่ะ by Feels นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเปิดกล่องดูอีกทีด้านในมีอะไรอีก จะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่ปั๊มอะค่ะ หัวบีบอะเวลาเราใช้เซรั่มเราจะต้องบีบหัวบีบตรงนี้ใช่ไหมคะ เพื่อที่จะเอามาหยดลงบนผิวหน้าของเรานะคะ จริงๆ อันนี้เป็นกรรไกรตัดขนแมวนะเนี่ยบอกเลย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ชัดๆไหมคะ เราก็เปิดนะคะ เปิดขวดออกมานะ เปิดจุก นี่ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไป บีบให้แน่น อ่า เห็นไหมคะ เราก็ได้แล้วนะคะ เซรั่มหนึ่งอันนะคะ เดี๋ยวจะ หยดออกมาให้ดูนะคะ เนื้อเซรั่มเข้มข้นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ทดสอบนะคะ ทดสอบ เนื้อเซรั่มจะเข้มข้นมากๆนะคะ ซึมเข้าผิวได้เร็วเลยค่ะเพื่อนๆนะ ซึมเร็วค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ซึมเร็วมากๆเลยค่ะ เซรั่มต้องทาก่อน เซรั่มต้องทาก่อน essence อยู่แล้วเนาะ อ่า ทีนี้เราก็มาเปิดกล่อง essence นะคะ เปิดด้านนี้จะเจอจุกขึ้นมาก่อนเลย อ่า essence นี่คือใส่จุกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หูย ขวดใหญ่มากเลยอะ essence น่ะ อันนี้ส่วนนี้เป็นเซรั่ม อันนี้เป็น essence นะคะ essence Feels serum Feels นะคะ เดี๋ยวพี่พัชจะให้ดูว่า essence นะคะ ความเข้มข้นของ essence เป็นยังไงบ้างนะคะ หูย สุดยอดค่ะเพื่อนๆ หุย ซึมเร็วมากค่ะ ซึมเข้าผิวได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะเพื่อนๆ ทีนี้เราจะมาสวยด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะ Feels นะคะ Feels serum Feels Essence มอบความสวยกระจ่างใส บำรุงผิว ลดริ้วรอยให้กับเพื่อนๆนะคะ อายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะ ความแก่ไม่เกี่ยว ความสวยหนึ่งเดียวเท่านั้นที่เราต้องการ ใช่ไหมคะ โอเค เราจะสวยใสไปกับ Feels ค่ะเพื่อนๆค่ะ